สวยมาก โอ้ยที่นั่นมันลง
โหย ดูสีซะก่อน
นี่
ป้ายด้วยค่ะ ป้ายโรยัลเคยรีวิวไปแล้วอันนี้รีวิวใหม่อีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นรีโรยัลสีเขียวนะคะ สีชมพูสีเขียวเหมือนกันนะ
จ้าสี
2,500 บาท ตัวนี้งานเกรดขึ้นห้างมา
นี่สีหมูยอมโอ้โหย
แซบลูกค้าขาแซบ
แซ่บแซ่บจ้าแซ่บ น่า
แซบส้มตำ10 เม็ดเลย เสื้อสาวอวบรวมผ้านะคะพี่งานผ้าสะอาดมาก
นี่โพลี่
ลูกรีวิวส่งฟรีใครรับงานกระสอบอีกแจ้งได้นะคะ โอนวันนี้คุ้มเลยฟรีค่าส่งทุกท่านทุกคน
โอ้สวยมาก
ทั่วประเทศจัดส่งสินค้าได้ทุกวันนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์เนอะที่ส่งเอกชนไม่ได้แต่เราส่งแท็กซี่แกร็บหรือวินให้พี่ได้นะคะ ตัวนี้งานเกรดขึ้นห้างพี่ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ ประมาณ200ตัวคร่าวๆงานกระสอบ45กิโลค่ะ สวยมาก 2,500 บาท
2,500เท่านั้น ได้ขนาดนี้
งานเกรดขึ้นห้างเลยพี่สวยมากจริงๆนะคะผ้าสะอาดเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ
สวยสวย
ผ้าสะอาดและสวยนี่ขายมีชัยไปกว่าครึ่งงานแบรนด์นี่ไปลุ้นเลยค่ะอ๋องานแบ่งโกยเดสสาวอวบใช่ไหมคะ15 เดี๋ยวนะ 15กิโลประมาณ
บอกไม่เลย
1,200อะค่ะพี่ เดี๋ยวหนูถ่ายงานแบ่งให้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ทำเป็นครึ่งแล้ว
เดี๋ยวหนูไปถ่ายงานแบ่งให้เพราะว่ามันจะมีหลายราคาอยู่เหมือนกันงานโกยเนาะ
ทำครึ่งกระสอบก็แพงกว่านี้
หนูไปถ่ายให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเสาอวบยังมีอยู่
เดี๋ยวส่งให้ดีกว่าพี่กิ๊กคะเดี๋ยวหนูส่งให้นะคะ เดี๋ยวหนูส่งให้ทางแชท
ครับ ที่เกียจ
ตัวนี้เสื้อสาวอวบนะคะ พี่ใครรับกระสอบรีวิวแจ้งน้องได้เลยนะ ตัวนี้สวยมากนะคะ งานสวยงานสะอาดนะคะ
ป้าก็ลำบากนี่ กินน้ำลงแล้วลำบาก เอออ่ะ
รวมผ้าซิลโซชีฟองนะคะ มีหมด
นี่
โอ้นี่ดูนี่สวยมาก
สวยมาก เด้งโพลีหมด มีหมดทุกอย่างงานสวยสะอาดจริงๆ ใครรับลูกรีวิวแจ้งน้องได้เลยนะ ค่าส่งฟรีก็คุ้มแล้วนะคะ ใครรับงานกระสอบวันนี้แจ้งเลยนะ ส่งฟรีหลังไลฟ์นี้นะคะพี่ ส่งฟรีเลยนะคะ เดรสมีค่ะพี่ พี่กันนิชาเมื่อกี้หนูรีวิวเดรสตัวเซลไปค่ะพี่ 3,500 สวยมากเลย
โอ้เสื้อคลุมลูกไม้
พี่ลองดูนะคะ ไล่ดูเมื่อกี้หนูมีงานเซลล์นะคะ เป็นป้ายดาวเหลืองนะคะ 3,500 บาทนะคะ หรือจะเอาป้ายช้างเมื่อวานก็มีเซลล์ 3,900 บาทเหมือนกัน ตอนนี้เดรสสาวอวบเสื้อสาวอวบหนูมีหลายรายการเลย เพียบ ทักแชทขอรายการในเพจได้เลยนะคะพี่ เยอะมาก ละมีหลายรายการหลายป้ายเพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรีวิวให้ดูให้เห็นอย่างเงี้ยทุกตัวลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ภาพนิ่งเรามีนะคะ ตัวนี้เป็นป้ายโรโยเขียวนะคะ ยีนชายแบรนด์ล้วนเบอร์ 1มีอยู่ปะ
ไปรู้ไปหนึ่ง มี
เท่าไหร่คะ
6,000นี่เหรอ
ใช่ปะ
มีค่ะพี่เดี๋ยวหนูส่งลิงก์รีวิวให้นะคะเดี๋ยวหนูส่งลิงก์รีวิวให้
ตัดโบ
ยีนชายแบรนด์ล้วนเดี๋ยวส่งลิงก์รีวิวให้นะคะตัวนี้เป็นเดรสสาวอวบนะคะ45กิโลจ้ะ
เสื้อสาวอวบจ้ะ
ลูกค้ามารับ
สาวอ้วน
เสื้อสาวอวบไม่ใช่เด็ก
เสื้อสาวอวบลูกค้าค่ะพูดผิดเนาะ เดี๋ยวนะเบลอจัดวันนี้อากาศมันร้อนลูกค้าสามารถมารับที่หน้าร้านก็ได้จัดส่งได้ทุกวันทั่วประเทศที่หน้าร้านนะคะมีวันหยุดแค่วันหวยออกเท่านั้น1 กับ 16ร้านเปิด9 โมงถึง1 ทุ่มเนาะ ลูกค้ามารับสินค้าหน้าร้านได้เลือกกระสอบได้ตามสบายค่ะ อ่ะลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมารับสินค้าเองนะคะทางร้านจัดส่งให้ต่างจังหวัดจัดส่งทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลส่งทุกวันเลย
นี่ข้างหน้านี่มัน
แท็กซี่แกร็บวินรับของด่วนได้เลยนะคะลูกค้ารับหลายลูกมีรถเหมากระบะคันละ Lalamove ไปให้
ไม่รู้อะแต่รู้ว่ามันเป็นแบรนด์ล้วน
แบรนด์ล้วนเหรอ
เออ นี่เหมือนกันนั่นแหละ Wrangler กับลี
ไปลง
เอาไวหน่อยนะคะยายตาร้อนมากค่ะตอนนี้ ลูกไม้สีดำตรงนี้แสงสะท้อนนิดนึงนะคะพี่มันจะมีเงาไฟหน่อย ผ้าสวยสะอาดแน่นอนกริบๆเลยกริบๆเลยลูกค้าขายได้ทุกตัวเลยนะคะไม่ต้องไปนั่งคัดทิ้งเลยนะ
ใหม่มากครับผ้าใหม่มาก ผ้าสะอาดมาก
สบายๆนะคะ ต้นทุน 13-14 บาทขายได้กริบๆสวยๆไม่เสียเวลาคัดทิ้งนะคะลูกค้าต้นทุนแค่หลักสิบเองนะคะหลักสิบเองลูกค้าไปขาย50 บาทก็กำไร 2-3 เท่าแล้วนะคะลูกค้า ไปรีดหน่อยนะโอ้โหสวยแน่นอนไม่ต้องเสียเวลาซักเลยนะคะลูกค้าเพราะว่าผ้าเขาสะอาดของเขาอยู่แล้ว เมื่อเลือกกระสอบที่หน้าร้านได้งานกริบๆเหมือนเดิมค่าส่งปกติกระสอบละ 200 บาทนะคะลูกค้า
รีดอย่างเดียวนะไม่ต้องไปทำอะไรนะ รีดอย่างเดียวขายได้เลย
ถ้ารับในไลน์นะคะพี่หรือรับสินค้าที่รีวิววันต่อวันนะคะก็ค่าส่งฟรีนะคะวันไหนรีวิวงานไหนสั่งงานนั้นนะคะค่าส่งฟรีหรือจะรับงานกระสอบก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แจ้งยอดวันต่อวันเลยนะคะพี่ พอเราจัดส่งสินค้าทุกวันค่ะพี่ปกติค่าส่งก็ประมาณ200เชียงใหม่นะคะมีเริ่มต้น80 บาทแล้วแต่พื้นที่นะคะคร่าวๆประมาณ200 บาท ดูงานกันไปก่อนตัวนี้เป็นเสื้อสาวอวบค่ะพี่ 2,500 บาท เซลล์แล้วเซลล์อีกนะคะพี่ช่วงนี้สถานการณ์เนาะเข้าใจลูกค้าตัวนี้อุ้ยซาร่าโอ้ แขนบานน่ารักมาก
ซาร่า ไม่ได้ดูแบรนด์นะจ๊ะให้ดูสภาพไปก่อนเนาะ
คือลูกค้ามันแบบ แค่ไม่เห็นทรงจริงๆผ้าเขาแบบสวยสะอาดนะคะแล้วก็แฟชั่นด้วยนะแฟชั่นด้วยนะรับรองเลยตัวนี้สะอาดจริง
ผ้าซิวผ้าซิว
ตัวนี้ขายดีมากครับ
ไม่ต้องเสียเวลาคัดทิ้งนะลูกค้า
ไปเอาไปนี่ขายดีเลยอะ
ไม่เสียเวลาคัดทิ้ง ลูกรีวิวส่งฟรีใครรับงานกระสอบใหม่นะคะโอนวันนี้หนูก็ส่งฟรีให้ทุกคนนะคะขอให้บอกมา วันนี้มีการมาลงเพิ่มเปิดให้ดูเป็นงั้นแหละจริงๆอันนี้เพิ่งจะเปิดไม่กี่วันนี้เอง ว่าจะไม่เปิดซ้ำนะอดไม่ได้นะคะอยากอวดอยากโชว์
นี่โอ้โห
ขี้อวด บอกเลยขี้อวด ผ้าสูงไปแล้วค่ะถล่มให้หน่อยค่ะน้ำหนักการกระสอบ45กิโลงานตัวนี้งาน US ค่ะ45กิโลจ้ะพี่45กิโลเต็มเลย ผ้าสวยสะอาดไร้มลทินไอ้ยะ <laughs> ไร้มลทินนี่ยายตานะไม่ใช่ผ้าเอ้า ปาด
เอาปาดอีกแล้วปาดอะไร
อย่านะช่วงนี้ ตามข่าวลุงพลจนงงไปหมดแล้วเนี่ย
เอออันนี้ลูกไม้ลูกไม้
ลูกไม้ยังไงคะลูกไม้
ปาดไหลนะจ๊ะปาดไหลไหลตก
ขอบนะคะเป็นขอบปาดไหล่นะคะขอบปาดไหล่
ใช่ ใส่แล้วปาดคอไปเลย
เป็นผ้าใส่สบายๆนะลูกค้าผ้าไม่หนานะคะใครที่ต้องการแบบว่าอยากจะเริ่มต้นขายของอย่างเงี้ยลูกค้าลงทุนเนี่ยต้นตัวประมาณต้นทุนตัว10กว่าบาท10 บาทต้นๆอย่างเงี้ยลูกค้าขายได้ละ เก๋ๆเอาไปรีดหน่อยเนาะบางตัวแทบจะไม่ต้องรีดเลยด้วยซ้ำนะคะลูกค้า
ผ้าไหนเป็นผ้าเด้งๆอ่ะไม่ต้องรีดเลยนะนี่นี่อย่างนี้ก่อนไม่ต้องรีดเลยชีฟอง
ขายได้เลย เนี่ย ใส่สบายเพราะเดี๋ยวนี้นะคะลูกค้าส่วนใหญ่ใส่แบบ oversize กันแล้วนะคะเป็นเทรนด์ใหม่นะเขาไม่ใส่ตัวเล็กๆกันแล้วนะ
ผ้าซิ้วผ้าซิ้วสวย
เนี่ยซิลมันยับอย่างเดียวลูกค้าจริงๆมันสวย
ยับอย่างเดียวนะ
เนี่ยอันเนี้ยวินเทจได้เก๋มาก ขายได้หลากหลายสไตล์นะลูกค้าค่ะ แฟชั่นมีหมด
โอ้โหตัวนี้สวยมากเลย
อะไรคะมัดยอมใช่ไหม
นี่โอ้โห
กับตะเข็บด้วย
มัด โอ้ย
กับตะเข็บป่ะ
ไม่กลับหรอกไม่กลับมันเป็น
เอาไม่กลับเป็นสไตล์นะเป็นสไตล์
ลายลาย
เป็นลายแบบปีกค้างคาวนิดหนึ่งวงพระจันทร์นี่วินเทจมาค่ะโอ
โอ้โห ตัวนี้สวยกว่าอีกดู
โอ้
้ยใครชอบวินเทจเอาตัวนี้ป่ะ
ให้ฟัง ทุกชอบ
ขายไปเลย200ไปอยู่แล้วแน่นอน ลงกลุ่มได้เลยค่ะนี่
เนี่ยผมซื้อต่อเลยนะ200เนี่ย
ใครเอฟขายมันเลยนะ 500ขายให้หัวแดงเลย
เองไปซื้อต่อลูกค้าเอา เผื่อลูกค้า F หมดหรือยังคะทำไมเยอะ
โอ้ย
เยอะ
จัง
เยอะอยากให้เยอะ
มากครับ
ลูกค้าบอกอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด
มันจะไปปนกับเดทข้างหลังปะเนี่ย
เอาเอกเอาเอก
ไม่ปนกองเดทข้างหลังใช่ไหม
ไม่ ไม่ปน
คนละอย่างค่ะอันนี้เดทนะเสื้อค่ะ
เมื่อกี้รีวิวเดทนะคะอยู่กองข้างหลังนะพี่ไม่เหมือนกันนะลูก
อันนั้นเดทอันนี้เสื้อ
ค้าเดรสตัวนี้ 2,500 บาทค่ะพี่สิริพรส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะดินกระดก
ทั่วประเทศน้ำเทศทั่วโลก
ทั่วประเทศส่งออกลาวได้ด้วยพม่าส่งได้เราส่งได้นะคะลูกค้า
อินเดียก็ส่งได้นะครับ
ตัวนี้งานเกรดขึ้นห้างไปเลยรับรองว่ามันสวยสะอาดจริงๆสะอาดเลยหยิบกริบ
ลาวเขมร
ไม่ต้องเสียเวลาคัดทิ้งนะคะลูกค้าค่ะ กิฟเกรดปุเรกา ลายดีสีไม่ตก เยอะมาก ลูกค้าเยอะจริงๆ
เยอะมากสภาพสวยมากนะครับ ต้องบอกได้คำเดียวเลย
อีฟุกเร็วหน่อย
ครับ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 
ยกของค่ะไป ยกของลูกค้าก่อนไป
ไปเลย เสื้อคลุมนะจ๊ะนี่เสื้อคลุม
กางเกงลูกค้าสวยอ่ะ ซื้อต่อ
นี่
เอ้ยเป็นขอบผูกเอวเออเก๋อะ
ขอบผูกเอว
โมร็อกโกสุดๆ
อันนี้ก็เสื้อคลุมนะ
คลุม
คลุม
ยังไง
โอ้
คลุมค่ะ คลุมขอบ
คลุมนะบอกว่าคลุมก็คลุมนะ อ้าวชีฟอง
ฟองอีกแล้วเห็นไหมเยอะมากผ้าเขาบางนะคะเขาค่อนข้างจะได้จำนวนนิดนึงเพราะว่าผ้าเขาบางงานมากระสอบเป็นกิโลนะคะ
นี่เด้
ลูกค้า งานกระสอบเป็นกิโลนะคะผ้าบางเยอะนะคะเขาจะได้จำนวนนิดนึง ผ้าบางไม่ได้หมายถึงคุณภาพไม่ดี
ผ้าบางดี
<laughs> คนละเรื่องนะคะ
ใส่ดี
cutting ดีอยู่แล้วนะคะงานพวกนี้
ผ้าบางใส่สบายเบานะเดินเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าประมาณนั้น
เออไม่ต้องใส่เลยเออ
ใส่อะประมาณ
เสื้อผ้าอะไรใส่เหมือนไม่ใส่เออเสื้อผ้านี่แหละ
อะไรจ๊ะ นี่ดูนี้ใส่เหมือนไม่ใส่ จัดไป
เจตาเสร็จวันนี้ไหมคะลูกค้าถาม
โอ้ เจตาก็หมดแรงแล้วค่ะตามไวค่ะตามไวโอ้ย
เออเอ้ยตัวนี้สว ยชีฟองลายดอกเนอะ
สวยมาก สวยจริงแขน
แบรนด์
นี่ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ขายเลย
แขนกระดิ่งนะคะ2 ชั้น ขอซื้อข้อมือได้ไหมคะนั้น แอบเห็นข้อมือ
โอ้ยของปลอม
<laughs>
เพิ่งไปเอามาเมื่อเช้านี่เองมาแถมกับแป้งโปโรค่ะ
ชุบ3 รอบ เออนั้นแถมกับแป้งโปโล
โปโรค่ะโปโร
ว่าสั้น
ประมาณนั้นค่ะแป้งโปโร
แถมกับแป้งโปโลซื้อที่ไหนคะ
จ้า ตลาดปากซอยหน้าบ้าน
<laughs>
อยู่หน้าบ้านนี่เอง
เยตาเยอะมากเลยนะ
เยอะ
ให้ไวเลยป้ายหงไพ่ห้อยลูกค้าขายชีฟองอะไรสวยมาก
ดูนี่ โอ้ยสวยมากเลยตัวนี้
คือผ้าสวยสะอาดนะคะแสงอาจจะสะท้อนนิดนึงของในกระสอบนี่คือสวยมากลูกค้า
สวยนะจ๊ะพอเรามา
โกหกกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราขายตรงนี้ตลอดเลย
ลีน่า
นี่โกหกไม่ได้หรอกโดนแหกแน่นอนขายมาขนาดนี้แล้วนะคะ
สวยจริงลูกค้าสวยมาก
มารับได้นะคะจะส่งได้เออตอนนี้ลินินแม่นวะ
นี่ คล้ายๆแบบไหมอ่ะเขาเรียกอะไร
เอาดึงออกหน่อยค่ะมันสูงไปค่ะ
ถึงไปค่ะเร็ว
สูงไปค่ะ
เอา
เออ
ไป
เออ
หยิบลบ
โอ้โหตัวนี้สวยมากเลยวิบวับวิบวับ
เสือ
เนี่ยแม่เสือสาวแม่เสือแก่
แม่ ใส่ไปให้เขาล่าค่ะลูกค้าใส่ไปให้เขาล่าเราไอ้ยะ
ไม่ให้เราล่าเขานะ
ให้เขาล่าเราค่ะ
เขาล่าอย่างเดียวพอโอ้นี่สวยมากชีฟอง
เอ้ยชีฟองสวยเนาะ
ให้เขาไล่ไม่ได้เราต้องล่าเขาด้วยเออ
พริ้ว ใส่เป็นล่าค่ะลูกค้า
เราต้องหนีอย่างเดียวเขาล่า
สกอต
ไม่ล่าเขาทำไมเราเหนื่อยหนีอย่างเดียวพอ
รับได้เลยค่ะพี่สิริพรขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูทุกตัวนะคะเผื่อท่านอื่นจะสั่งนะคะงานกระสอบลูกรีวิวนะคะมีพี่สิริพรรับแล้วงานกระสอบมีอีกนะคะลูกค้า
สวยมากเลย นี่
นี่แขนกระดิ่งสวยมันเสียตรงยับอย่าแค่นั้นแหละลูกค้า รีดออกมาคือสวยเก็บสะอาดนะคะ หนูอย่างที่หนูบอกบ่อยๆ เหนือสิ่งอื่นใดถ้าผ้าสะอาดเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
เนี่ยบางตัวไม่ต้องรีดอ่ะ นี่เห็นไหมนี่ตัวนี้เสื้อคลุม
ชีฟรองค่ะชีฟรอง ตัวนี้เป็นแบบเดินได้เดินได้ดิ้นทองด้วยสวยสง่า
รู้จักซะด้วยนะเดินได้ดิ้นทอง
ใช่ดิ้นทองค่ะ
รู้มาจากไหนอ่ะ
ก็พูดตามเขามา
ลูกค้าบอก
พูดตามเขามานะนี่สะดุ้งสะเด้ง
ลูกค้าบอก เนี่ยผ้าซิ้วนะเนี่ยนี่ลาย
ผ้าซิ้วเหรอ มันย่องเลยใช่ไหม
มันแบบไม่ต้องใส่น้ำมันพืชเลย
ผ้าซิ้วมีความข้อดีของเขาเขาจะเงา
ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วดำครับ
ซิ้วเข้ม
ผ้าซิ้วไม่ใช่ผ้าซีอิ๊วฟุก
อ๋อ
โอ้
โอ้
ย
ย
หรือว่าซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊ว
มัว
ผ้า
ดำก็
ลูกค้า
ซิ้ว
เหมือนกัน
ขนาดไหน
ไม่ใช่ผ้าซีอิ๊ว
ก็บอกผ้าซิ้วมันซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
ตาย โอ้ เหมือนปากเลือดอะ
เดี๋ยวมันปากเลือดนะแต่ลูกค้าอย่าไปถือสานะปากเลือดนะ
ถ้าเป็นซีอิ๊วดำก็อร่อยอยู่นะเค็มๆ
เมื่อเช้าเองบอกอะไรวะป้ายบอลอะไรวะ
บอมไฟ
แล้วพี่บอกไม่ใช่ป้ายบอลอะไรวะ งงเสื้อขาว หมดยังคะลูกค้าเยอะมากใครรับงานกระสอบแจ้งให้นะคะหนูส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลย
มา
ที่บอกว่าเขาลูกบอลผมก็บอกทำ
ใครรับหลายกระสอบบอกน้องนะน้องมีส่วนลดให้นะพิเศษ
ลูกบอลลูกบอลนะฮะเอาลูกบอล
ลูกบนอ๋อลูกบนส่งฟรีค่ะพี่ส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะพี่สิริพรได้ไป
ลูกโบนนะลูกโบนนะ
ใส่ไงวะเนี่ย
ทุกตัวแน่นอนโชว์ให้ดูทุกตัวเลยได้ไปทุกตัวแน่นอน
ใส่อย่างนี้แหละ นี่ใส่ยังไม่รู้นะแต่กลับไว้ก่อนน่าจะใส่อย่างนี้แหละ
โอ้ยสวยสวย
ตัวนี้ใส่เสื้อในตัวเดียวเราเดินเลยค่ะพี่
ไม่ต้องใส่เสื้อในหรอกค่ะเย็นตอนนี้อากาศร้อนไม่ต้องใส่เสื้อใน
เดินกลางคืนในห้อง ใส่ยั่วๆบดๆไป
เออ
เขาจะใส่อย่างนี้อยู่ในบ้านนะอย่าออกข้างนอกเชียร์
ใส่ไปข้างนอกได้ไม่เป็นไร
ตัวนี้นะคะพี่มันสะอาดนะคะข้อดีของมันคือสะอาดสวยแฟชั่นเยอะนะคะลูกค้า
เย็น เขาเลือก
แล้วก็สม่ำเสมอของผ้าเขานะคะมีความสม่ำเสมอดี
อุ้ยนี่ชีฟองสวยมาก
ชีฟองสวยมากเห็นไหมหมดหรือยังเขาได้จำนวนด้วยเพราะว่าผ้าบางเขาเยอะดีนะลูกค้าค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
อ่ะส่งฟรีทั่วประเทศบอกหนูมาเลยนะคะส่งฟรีทั่วประเทศมา
นี่ปัดไหล่จะปัดไหล่
ปัดไหล่ปัดคอปัดไป
ปัดไหล่ปัดคอไปแล้วจัดไป ปัดอะไรจัดเอาเลย
หมดยังคะ
ใกล้แล้ว
เยอะมากหมดลมแล้วป้ายอยู่ไหนก็ไม่รู้
ใกล้อยู่ข้างหลัง ลูกไม้
ลูกไม้ฉลุนะคะใครรับงานกระสอบอีกบอกนะคะหนูส่งฟรีให้หมด่นะคะส่งฟรีหมดเลย
นี ดูข้างหลังเป็นลูกไม้ด้านหน้าเป็นนี่
ฉลุ เป็นเหมือนสองชั้นเนอะ สวยนะลูกค้าค่ะขาวก็ขาวสะอาดเลยเห็นปะ
ใกล้แล้วลูกค้าได้เยอะ ได้เยอะมาก
ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ นี่โอนวงโอนวี
เสร็จยังเนี่ยโอ้โหมันเยอะจังตัวนี้เป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ ผ้าเรยอนมันเลยแบบยับยับยุยุนิดนึงมันเป็นเรยอนนะคะลูกค้า
เรยอนสีม่วง
อะไรจัดระเบียบก็ยู่เหมือนเดิมอยู่ดีก็ยังอุตส่าห์จัดเนาะก็ยู่เหมือนเดิมอะ
พี่ฟอง
จัดไปจัดมาผ้าก็ยู่เหมือนเดิมงง
คนแก่อย่างนี้แหละ ถือสาอะไรคนแก่แล้วเนาะ
ปาด
อยู่นานๆก็เลยแก่
ใครรับงานกระสอบอีกแจ้งได้นะคะส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะส่งฟรีทั่วประเทศเลยอ่ะมา กระสอบลงใหม่นะคะลงสดของลงทุกวันนะคะของลงทุกวัน100 ลูก200 ลูกต้องมีอยู่แล้วทุกวันเลย
แล้วใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้สิ้นลมหายใจ
นี่ น้อยนะอีกนิดนึง
จะหมดแล้วนะคะจะหมดแล้วอยากให้ดูทุกตัวเนาะคื
ดูมาตั้งนานแล้วดูอีกหน่อยนะเนี่ยเห็นไหม
อเราอยากแบบเราซื่อสัตย์อย่างเงี้ยแล้วเปิดให้ลูกค้าดูทุกตัวเลย
โอ้โหชีฟอง
ตัวนี้คอตตอนเนาะสวยมาก
ชีฟองนี
มี่สีฟอง
จบแล้วนะจบแล้ว
ไปอ่ะเห็นไหมไม่มีเก็บไว้นะคะลูกค้าด้านหลังเป็นเดรสสาวอวบนะคะไม่เกี่ยวกัน
อย่าเข้าใจผิดนะเดรสนะคะเดรส
ไม่ต้องห่วงนะคะหนูโชว์ให้ดูทุกตัวจริงๆ
เดี๋ยวป้ายให้นะ
อ่ะป้ายค่ะวางเลยค่ะ โอเคตัวนี้ป้ายโรยัลนะคะขอบคุณค่ะ